ครับตัวนี้เป็นเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ Autoclave เอ่อ JIBIMED รุ่น TM-T ยี่สิบสี่ เจ ขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับ เรามาดูฟังก์ชันนี้เขามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ on off ตัวนี้สถานะ สถานะนี่คือถ้าตัวกระแสไฟเกินนะครับ ตรงนี้จะตรงนี้จะเคลื่อน ตรงนี้เป็น reset ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิม ตัวนี้เวลาทำทำงานปุ๊บครั้งแรก ตัวฮีเตอร์ จะขึ้นนะครับสถานะฮีเตอร์ทำงาน ตรงนี้คือถ้าเราตั้งไว้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้ปุ๊บ sterilize ก็จะดวงนี้ก็จะทำงาน ตัวนี้ต่อไปคือตัวนี้ เป็นตัวถ่ายน้ำนะครับ น้ำใช้ห้ารอบ เราใช้น้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่นรถยนต์ก็ได้ห้ารอบแล้วถ่ายทิ้งแล้วถ่ายทิ้งแคลกเข้าไปกด น้ำจะไหลลงมาเลยนะครับ เวลาถ่ายถ่ายใน สถานะของน้ำเย็นนะครับ อย่าให้อย่าให้มันร้อนนะครับ อย่างถ้าร้อนแล้วจะมีแรงดัน ตรงนี้ก็เป็นตัวตั้งอุณหภูมิ Temp control เราให้อยู่ในแนวนี้นะครับนี่ ตรงนี้คืออุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงนี้เป็นตัวตั้งเวลา อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ทำงาน สามสิบ นาที ตัวนี้ทำงานเป็นหลักการเหมือนรางนาฬิกานะครับ เวลาทำงานต้อง ปรับตัวนี้ไปที่ตรงกลางทุกครั้งที่ สามสิบ นาทีทุกครั้ง แล้วก็กดสตาร์ททำงาน อ่ะแล้วตัวนี้ เปิดอ่ะมาดูความปลอดภัยก่อน หลังจากที่เราทำงานครบรอบการ sterilize แล้วก็จะมีเครื่อง alarm ให้เรายกตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้เพื่อทำการระบายแรงดัน ระบายแรงดันในห้องนึ่งโดยการยกตรงนี้ขึ้นมา ก็จะมีแรงดันฟีดระดับหนึ่งนะครับ เขาเรียกระบายแรงดันสะสมในห้องนึ่ง จะดูจนกว่านี่ เข็มตรงนี้ จะกลับมาตกมาตรงนี้นะครับถึงจะเปิดประตูได้ ส่วนตัวนี้กระบวนความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งเขาเรียก safety valve นะครับ safety valve จะเป็นตัวระบายในกรณีแรงดันเกินนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิด มันนะครับ เติมสารหล่อลื่นนะครับ เติมจาระบีตรงนี้ แล้วเราคลายนะครับ สังเกตว่าเราจะเปิดก็ดูตรงนี้ ให้เข็มลง เปิด ระวังนะครับในกรณีอาจจะมีไอสะสมอยู่บ้าง อย่าเอาหน้าไปใกล้ครับเป็นความร้อน คลายนิดนึงครับ เปิด เรายกนี้นิดนึง เปิด สังเกตตอนนี้มีน้ำเวลาเราเติมน้ำเติมน้ำท่วมขอบเสมอเลยนะครับ เป็นน้ำกลั่นเท่านั้นนะครับ นึ่งห้ารอบถ่ายทิ้ง ห้ารอบถ่ายทิ้งน้ำกลั่น น้ำกลั่นที่ใช้กับรถยนต์ก็ได้นะครับ เวลาปิด แล้วก็ตรงนี้ง้างมันก็จะมีนี้ง้างได้ ง้างมาเข้าขาล็อกข้างๆแล้วก็ล็อกเข้าไป หมุน หมุนให้แน่นที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกคือพยายามหมั่นเติมจระบีนะครับ เพื่อจะได้ตรงนี้ไม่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 หนักมาก เนี่ยพอเราเปิด สวิตช์ปุ๊บตำแหน่งไฟฮีเตอร์ก็ทำงาน ปรับเวลา พอปรับเวลาปุ๊บก็ทำงาน อันนี้ฮีเตอร์ทำงาน ทำงานฮีเตอร์ต้มเนี่ยอุณหภูมิร้อยเอ็ดจนกว่าจะได้พออุณหภูมิได้ปุ๊บจะตัดเข้ามา sterilize ไฟตรงนี้ก็ติดตรงนี้ก็จะติดติดดับดับนะครับ แล้วก็ เข็มตรงนี้ก็จะขึ้นนะไม่เชื่อมแกนไป เมื่อครบทั้ง เวลาที่เรากำหนดไว้เครื่องก็จะ alarm ก็คือเสร็จแล้ว โอเคนะครับตามนี้